สวัสดีค่ะพี่ออน ขอโทษทีค่ะ แจงปิดเสียงนะคะตะกี้นี้ เพราะว่ามันเสียงดังค่ะพี่ ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้ว ผิงไฟผิงไฟก็หนาว อุ้ย หนาว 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 ขอบคุณนะคะพี่ออนนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านเลยนะคะ วันนี้แจงก็ไม่มีอะไรค่ะ บ่มีหยังหลาย อยากให้เห็นว่าช่างเทปูนเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดคือจั่งบ้านเฮาบ่ซั้นเด้ค่ะ กะอันนี้ก็เป็น บ่แม่นฝรั่งเนาะ บ่แน่ใจว่าเขาเจ้ามาจากทางประเทศใดเด้อค่ะเด้อ อินเดียกะ อินเดียบ่ฮึ หรือว่าทางไอ้เม็กซิกัน แจงก็บ่ฮู้นะคะ เพราะว่าช่างส่วนมากที่มาเฮ็ดบ้านให้แจงเด้อค่ะเด้อ คนช่างรับเหมานี่เป็นฝรั่งอยู่นี่ล่ะค่ะ เป็นฝรั่งที่ว่าอยู่ในป่าเดียวกันกับแจง แล้วบัดนี้เขาเจ้าก็สิมีแบบว่า หัวหน้าแหมค่ะ หัวหน้าสมมุติว่าช่างปูนจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิมีหัวหน้าช่างปูน ช่างไม้ แยกออกไปจั่งซี้นะคะ แล้วก็เขาเจ้าก็สิไปเอาคนต่างชาติมาเฮ็ดงานนะคะ เป็นฝรั่งต่างชาติ เป็นแขกเป็นหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ หนาว ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณ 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 มา เป็นตาไฟเป็นตาจี่ข้าวจี่แซ่บเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หนาวหั่น แจงกะให้เบิ่งเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะเนาะ <laughs> จักเป็นอิหยังเด้อค่ะเด้อ แจงน่ะ เห็นนั่น คนนั่น เทปูนบ่ได้แหม อยากเบิ่งแหม ส่วนตัวแหมค่ะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกพลังแรงใจนะคะ ขอบคุณพี่ออนเนวาดา โอ้ พี่ออนกินข้าวเช้าไปเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ชาว FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแจง ให้กำลังแรงใจโดยการที่ว่าเข้ามาชมไลฟ์ของแจงนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณนะ หนาว อากาศหนาวมาก วันนี้นะคะที่เมืองหลวงนะคะ เมืองหลวงของรัฐวอชิงตันคือโอลิมเปียนะคะ มีหิมะตกนะคะ ถ้าขับรถไปจากบ้านแจงก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ นะคะ มีหิมะตกหนานะคะ หนาอยู่ เมื่อคืนนี้ดูข่าวเขาบอกว่าแถวบ้านแจงนะคะ อาจจะมีหิมะตก แต่ก็ยังไม่เห็นมีหิมะตกเลยนะคะ เพื่อนๆ จ๋า น้องแจง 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 พี่ออน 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 พี่ออนกินกาแฟไปคะ น้องแจงหนาวค่ะ ตะกี้นี่ให้เบิ่งเสียง เอ้ย บ่แม่น ให้เบิ่งเขาเจ้าไอ้เทปูนเนาะค่ะเนาะ เป็นบรรยากาศตอนเช้าเด้อค่ะเด้อ สาธุวันนี้ขอให้มีแดดออกนะคะ อันนี้เป็นต้นชาแมวนะคะ เป็นพี่เพื่อนจ๋า อันนี้แจงปลูกไว้ให้ลูกสาวแจงนะคะ ตอนนี้เขาก็จะไม่ค่อยงามเหมือนกับช่วงสปริงแล้วก็ช่วงหน้าร้อนนะ ถ้าช่วงหน้าร้อนช่วงสปริงนี่เขาจะงามนะคะ อันนี้เอาไว้ให้ลูกสาวแจงปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว โชคดีมากนะคะ ที่เขาไม่ตายเนาะ ส่วนนี้เป็นต้นพริกนะคะ พริกจาก เม็กซิโกนะคะ เผ็ดเผ็ดนะคะเนี่ย เห็นไหมเขากำลังจะ เป็นมีพริกออกมีดอกมีดอกนะคะ อันนี้เขาออก เขาว่าพูดยังไงเขามีพริกให้แจงกินหลายครั้งแล้วนะคะ เนี่ยต้นเนี่ยนะคะ อันนี้คือ2 ปีกว่าๆแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้นนะคะ <laughs> ให้ดูบรรยากาศนะคะเป็นพี่เพื่อนจ้า ส่วนมากแจงก็จะไลฟ์ตอนเย็นนะคะ แต่วันนี้พอดี มีช่างนะคะ มาเทปูนเนาะ แจงก็เลยถือโอกาสไลฟ์ตอนเช้าเลยนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้เป็นน้องแมวของแจงนะคะทุกคน น้องบีบีนะคะ น้องบีบีสวัสดีค่ะ Good morning all friend. Good morning. Hello my friend from around the world. Good morning. My name is Bibi. Yeah, I'm a female cat. I'm a girl. I'm a girl. Yeah. Good morning. Yes. Look at that. What's that? What's that? Snip, snip, snip. What's that? Oh. Yes. โอ้อันนี้เป็นอันเก่านะ <laughs> Smell good. Yes. Smell good ค่ะ น้องก็ Yes. Yes. Good girl. Yeah. Oh yes. Good girl. You like it ค่ะ น้องกินได้ไม่เยอะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเป็นตัวเมียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ กินได้ใบสองใบนะคะ แล้วน้องก็จะอารมณ์ดีนะคะ Yes. Good girl. Yes. How? How? Tasty? Yes, tasty. Yes, tasty. I think Joe coming, huh? John. Joe here or not?
Not sure who it is. Might be Joe. Hello, you. So did you get a video out there?
Yeah.
Oh, no, it's another concrete truck. It's the second truck with the concrete. Yes.
สวัสดีค่ะ พี่ประสงค์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่ประสงค์นะคะ ขอบคุณหัวใจกดๆแบบรัวๆนะคะ
Yes. Hello.
ตามดูลูกสาวแจง
Hello.
ฮัลโหล บีบี Why you run away from mommy ฮะ Why you walk? ไปเราไปดูอีกรอบนะคะ แจงขออนุญาตปิดเสียงนะคะ ขอบคุณนะคะ สติกเกอร์รัวๆนะ เพราะว่าเสียงมันดังเนาะ ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ <laughs> อยู่ได้ไม่นานนะคะ มันหนาว เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆพลังแรงใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ออน พี่ประสงค์นะคะ แล้วก็จากพี่ๆทุกท่านเลย แล้วก็พลังแรงใจจาก FC ทุกท่านนะคะ แจงขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ลงเวทีนะคะ ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คิดสิ่งที่เป็นประโยชน์โพดผลต่อชีวิต สิ่งที่เป็นมงคล ก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ ไปแล้วนะคะ มีความสุขสุขภาพดี ร่ำรวยสำเร็จอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งเหลือเฟือตลอดชีวิตค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะพี่ๆจ้า